สวัสดีจ้าก้อยแก้ว ละเบ๋อ Channel วันนี้พากันมาหาของแนวไปเฮ็ดหวานจ้ะ ของแนวหวาน ขนมหวานเพิ่นหมดแล้วในตู้ ก็เลยพากันมาเบิ่งแนวไปทำขนมหวาน ฝนก็สิมาอีกแล้วจ้ะ เบิ่งบรรยากาศ
สวัสดีครับ
เพิ่นบ่มีของหวานกินแล้วเพิ่นก็เลยชวนก้อยมาเบิ่งมัน5นาทีจ้ะ ไปเฮ็ดขนมหวาน อุ้ย ตก
หมูล้มเมื่อกี้นี้นะพี่น้อง <laughs> กาดหมูล้ม หมูตกคลองเมืองเปลี่ยนไม้ลาย หมูกิ้ง
นำหน้า นำหน้า ฝนก็สิตกอีกแล้ว ตกได้ทุกมื้อ
เจ้าก็บ่มาเกี่ยวนี่ หญ้างัวกินแน่พี่น้อง
ไป เข้าไปเบิ่งเนาะ เอาเมื่อเฮ็ดมื้อนั้นแซ่บแซ่บ มันอ่อนไหม มันบ่แก่ มันพอดีอ่อนเลยจ้ะ
โอ้ สองตัวนี้เฮาบ่ได้
ชูเอาลำใหญ่เลยได้ ลำใหญ่มัน
ขึ้นเบิ่งเด้อ
โอ้ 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 มีบ่
มีอยู่ แต่ว่ามาเบิ่งกันตรงนี้ โอ้ย มันมีคนมาเอาไว้กันต้นนี้วะ มึงนี่ มีวันมาพี่แล้ว ผู้ใดโพสต์ผมเอา โอ้ย
ที่ไหน
เจ้ามาเอาคือกัน เดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อน โอ้ย เอาตัวใดคนว่านะ อันนี้บ่ ลูกเจ้านะ
เอาเลย ตัวใดก็เอา
เอาเบิ่งก่อนนะ
ขุดเบิ่ง
ตัวใดมันเกี่ยวง่าย
ลำบักดิบเลย ระวังสับหัวมันเด้อ น่ะ ขาวจั๊วะ
นะอีว่าอยู่นี่เป็นไง
ซับเลยนะน้องว่าซับ
จับแล้วบ่
ซับเลยซับปลายมันแล้วก็ดึงเอา เออนั่นละ นั่นละ เดี๋ยวน้อยนึงยังสิดึงขึ้นมา
แม่นมันอ้วนมาเบิ่ง
ฮะ แม่นมั้ง แต่ว่าเลิกขนาดนั้นดึงขึ้นมา
ดูว่าหากมันแบบนี้ สักดีๆลงกันเนาะ หากมันเอา ไปหาไปละอ้วน เอ๊ะ
เด้
ขาดบ่
ขาด ขาดกะสิบ่นั่นดอกเนาะตายมัน
ได้ไหม
ค่อยๆหาตื่มกัน เออ
อ้าว
มัน5 นาที มีหนึ่งหัว
มัน
ซ้ำนี้แหละไอ้เอ้ย
มันอันนั้นเนาะพี่น้องมันใน แมคโครเขาเจ้าอันนั้นนะครับ มันแบบแมคโครเขาเจ้า
ซ้ำนี้แหละพอดีอ่อนนะบ่ มันบ่แข็ง นิ่ม
โอ้โหนี่มันบ่ขึ้นพี่น้อง
เบิ่งทางเทิงนี่
เห็นบ่
แม่น เบิ่งก่อนสะเบิ่งก่อนมันสิมีหัวมันบ่ นี่นะลำทางเทิงนี่เนาะ
กดไผ่มั้งงาม
พี่ทางเทิงพี่น้องวัน
ใส่
นี่
เดี๋ยว
แม่นนะฮะมันมีแต่กอไผ่
นี่บ่
จ้านั่นแหละ จ้าสะเบิ่ง
เกือบถือหัวพี่น้องเพื่อ มา นี่เลย
น้องว่าอยู่
เป็นได้สอง
สะเบิ่งก่อน
เบิ่งดู
เดี๋ยวมันสุดแล้ว
สุดแล้ว
ซับเอาปลายมัน ซับเอาปลายมันแล้วก็ดึงเอา ก็ต้องดึงเอาเนาะ จ้านั่นแหละ
หัวมันไม่ที่บ่
บ่มี มีหัวเดียวนี่แหละ นั่นเด้ เด้ นี่จำเป็นต้องดึงเงาขึ้นมา สวย มันละบ่ หมดแล้ว นั่นน่ะนะน่าจะใช่
บ่
ขุดไอ้ซาซาเบิ่งก่อน จักว่าเป็นฮากฝอยมัน เปลี่ยนอืดตืดเนาะ <laughs> บุกป่ามัน บุกป่ามัน
พี่บอกว่า พี่ ผมเนาะ เห็นไหม ใช่ไหม หรือว่าอะไร
หัวยานเป็นฮากมันอยู่ เนาะ
โยโย่
เด้ได้หัวมัน
ได้หัวนึงเนาะ
เน่า
เน่าบ่
เน่า เน่า เน่าหมด
จะเสียดายเนี่ย
ได้อยู่ ชั่ว สายลุยค่อยไปแล้วพี่น้อง บอกบ่ให้มนเข้าไปนะกับมน
บางทีก็
เท้าตัด เครือกล้วยเครือนั้นออกมาเบิ่งนู้นเท้าข้างหลัง เห็นปะ ใกล้ๆพอนะ
ฟ้า
คือกล้วยเล็บมือนางเลย หน่อยน้อยๆทำไปกินได้เนาะ
กินได้เลยเนาะ
มันก็กินได้อยู่แต่ว่ามันมีแต่เม็ดน้อยเนาะ
มันก็กินได้แล้วเนาะ
มันกินได้อยู่แต่ว่ามันมีแต่เม็ดผู้
หนูเนอะ
งามขนาดปานกล้วยเล็บมือนางชิว กล้วยป่า เวลามันสุกนะ ไปตะกินจะเด้อจ้ะนี่ กล้วยป่า คักๆหน่วยงามขนาด เป็นตะแซบหน่วยน้อยๆกินคำกินคำไปเลยนะ กินเป็นคำเป็นคำไปเลย ป้า ต้นมักใหญ่นั่นนะเพื่อนสิเข้าไปเอานะ
เบิ่งมันบ่เป็นดอกพี่น้องว่า มันแบบไหนก็มีหัว หาลำหาตัวนี้ไงไปก่อน
ป้าเบิ่งเราสิพา เราพาก้อยมนไปไหมพี่น้อง เฮ็ดอะไรน้องสิขึ้นไปได้ สิบ่ตกบ่นี่ เป็นไง คืออยู่บ่ฮะ
คืออยู่ หัวบักไงเลย
บ่ มาเดี๋ยวน้องไปก่อนจ้ะ เออ
ได้นะพี่น้องตอนนี้ต้นนี้นะ โอ้ ลำเดียวต้นนี้พอเลย
เออ จักสิได้มองเหยียบ สิได้ มันซอกซากเข้ามา
เอาไหม ผีอ่ะ หัวไงเลยพี่น้องเห็นบ่พี่หัวนึงอีกหัวนึง มาทำอะไรกันกับเจ้าสิ พี่น้องดูหัวพี่ เห็นบ่พี่น้องเห็น
กดมา
เดี๋ยวเด้อ
กดขึ้นมารถหกไปได้
กดมาเลยเนาะ
แม่น
สามหัวสี่หัวซ้อนกันนะอ้วน
บ่ เบิ่งลำมันซ้ำแขน
พี่เอาอีกอ่ะ
มันอยู่หกหันแล้วบ่มีไผมาเอามันได้ คือบ่ตัดออกก่อน บ่ตัดบ่
อัดมันกับบ่มีแหงโยกเอาปลายมันซอยโยก น้อง
คือบ่ตัดเอาทีละหัว
ดิน
ตัดก่อน ต้นเดียวพอเลยวันนี้
ขันมันได้ขันได้นะ ต้นเดียวพอครับ อย่าอีกหัวนึง นี่เลย หวาน เสียบ บัวน้องเลยวะ เอามีดฟันเอาเนาะ
เอามีดฟันเอา
โย
โยกปาดเบิ่งเหือนะ หันหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมา โอ้ยเหือ ขนาดแดดบ่ออกเลยนี่คันแดดออกนี่เป็นลมแท้
น้องมึงไงบ่ไง
เอาตัดเอาแต่หัวมันนะ
เนาะตัดเอาแล้วก็ลุบๆเอาเนาะ ผมเรียกว่าติดโซ่พลังไงพี่น้องมึง นี่คือแข็งเด้
น้องว่าอยู่ หัวมันนะคะมันใหญ่แล้วมันแก่เลยพอ
มันอ่อนไป
มันสิอ่อนแต่ช่วงอันนั้นมาหั่นนะ
ช่วงปลาย
ลองตัดขึ้นมาเบิ่ง
ขาดหรือยัง ขาดยังอ้วน ขาดแล้ว
ก็สิอยู่เลิก
คิดว่าสิยาวปานใด
ปลา ปลา
บ่ว่ากับวันสิขาดบ่ ไม่อยากให้มันขาด อยากให้เป็นหัวงามๆ สงสัยจะขาดอีก
ได้ปะ
โอ้
นี่สุดแล้ว สุดแล้วดิ โอ้โห หัวบักใหญ่เลย
อ้าวใส่กระสอบครับ
กองไว้ก่อนค่ะ มาเบิ่งมาลุ้นกันต้นนี้สิได้จักหัว ต้นใหญ่ขนาดต้นสำแขนเลย
เนาะ พอแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเหยียบลง
หัวนึงเห็น หนึ่งสองสาม
ตัดนะแม่ ตัดไปก่อน เบิ่ง
เอาหัวถึงก่อนเนาะ
มีแต่ไม้เงาไผ่ทั้งนั้นเลยจ้ะนี่มันเลยอันนั้นมันเลยเอายากแน่น้อยเนาะ ดูกองเนาะ ระวังมันขาดนะคะ จุกจุกออกมาก่อนดินอะ
หัวนี้ หอดใส่นี่นะ
ลุ้นลุ้น อย่ามันขาด
ไอ้ว่าก่อเดียวพอพี่ <laughs> ใส่ปัญญาไว้ใส่เมื่อกี้นี่
นี่ กองไว้เลย ปาด
ไอ้ว่าวก่อนนี่พออยู่เนาะอ้วนโอ้โห
เบิ่ง สองหัวเลยจ้ะ มีอีกบ่
ฟังทีกันนี้ฟังที
เข้าไปบ่ได้เนาะบ่เห็น หัวมันเบิ่ง ป้าอีกสองหัวบ่ สองหัว
มาพี่น้อง
ป้าบ่
เอาหัวได้ก่อน
ไปก็เบิ่ง ลูบๆออกให้เบิ่งในดินนะ เออไม้ทั้ง ดาก เด้
ขึ้นแล้วตัวนี้อ้วน
เอาโยก
แสดงว่าตัวนี้สุดแล้วเด้นี่
โยกโยก
สุดแล้วพี่น้องนี่
พิงคักเลยเด้อ หัวบอกไง
เปิดหัวนึง อ่อนโพดมั้งอ่อนบ่อ่อนหรอกเนาะ
บ่อ่อนดอกทั้งเทิงมันเป็นอันนั้นมัน ควันมันก็แก่เราหาเมื่อเราก็ต้องไปตัดออก
ผมฟันออกมา ขาดไป โอ้ยบ่ขาด
บ่ขาดพอดี
ว้าด
ปาดยาวขนาด 4แล้ว ยังมีอีกบ่
นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก่อนเอาเงานี่ก็พอเลยนะเนาะ
กอดเดียวเลย
พอเลยเงานี่
ก็ดูสิ
มันแม่นมีอีกบ่ทางพุ่นนะ
ก็สิบ่อ้อมกว่าว่า นี่สอง ก่อเฮียงขางละมั้งบ่พญา
สองหัว
สองก่อสองหัวเฮียงขางละ
สอง
จังหวะนี้บ่น่าใหญ่ดอก หัวนี้น่าจะเป็นหัวหลอก
ยังบ่ขาดอ้ายังบ่ขาด
หัวน้อยบ่
ตัด
ไหนเอา นี่หัวน้อย หมดยัง อันนี้หางมั้งพญา
อันนี้ฮากมัน น่าจะเป็นฮาก
ทางพี่บาทนี่
ยังมีอีกบ่
ครับเป็นทางพี่ขนาดนี้นะ
คิดว่า เอาซะ ซะ
แมนบ่วนเปีย
แมนแมนแมน แมนบ่หรือฮากมัน
เอ้า หัวนี่เอาไปแล้ว
<laughs> โยกกลับมา
เบิดแล้วมั้งพญา ขันโยกได้หรอ โยกได้แล้วนะเบิดแล้วมั้ง แม่นบ่นี่
หมดละ
นี่
แม่น
หากนี่หยังกัน นี่ หากแล้วมั้งเนาะนี่เนาะ
เอาซะ
หากไปเนาะ
ซะลงมาดินนะ
เดี๋ยว
เอาขาสั้น
เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวมันจะไปล่มใต้ทางพี่น้อง
<laughs>
นี่แล้วก็ พระดินถมไว้เนาะเนาะ
เอาซะเอาดินสะบัดถมปาดที ได้ตั้งหลายเด
มันอันนั้นเดี๋ยวฝ้นตกกะติปกครับ
อจ้ะ
เอาอีกบ่
ไปเบิ่งอีก ดูสิพอ
เอาอีกก็ได้ เยอะแยะ อยากได้แบบนี้แหละพี่น้องเอาเธอเดียวคุ้ม เอาเธอเดียวพ่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กติผมก็ว่าที่ประมาณตัดประมาณนี้เนาะอ้วนเนาะ
จ้า
ตัวนี้มันก็จะแข็งเนาะครับ
แข็ง
ก็จะได้
ควันมัน
ไป
เฮาเอาอีกบ่เฮายังบ่พอบ่
พอแล้วบ่พอแล้วเนาะหลายแล้วเนาะอ้วนเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่เอาเมื่อมันก็สิเหี่ยว
เดี๋ยวค่อยมาเอาดูอยู่ไกลอยู่ครับ
ย่ำจะกินแล้วเขาค่อยแวบมาเอาโอ้ยผีตายตำบักหลาย หัวน้อยมันก็มียังเห็น
หลายอยู่โอ้ได้หมอไง
โอ้ย หมอบักใหญ่เลยนะก็ได้กินปันได
บาดนี้
ไปพากันเมื่อจ้ะเอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไกลพงกสิได้ลาไปก่อนเนาะจ้าไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปแล้วคุ้มมาเบิ่งต้นนี้คุ้มเลยเกือบมาเบิ่ง